ที่บริษัทถ่ายทำหนังเอาบท
สวัสดีค่ะ ช่องสาวันกกอกนะคะสาวสวยมาตักน้ำนะคะ
ภาพยนตร์มา
ตรงนี้ก็เป็น
น้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ปรึกษาคณะกรรมการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่เก็บกักน้ำให้ให้
และอีกฉบับหนึ่งท่านก็ไปปรึกษา
สมัยก่อนให้ชุมชนได้ค่ะ
พระคุณเจ้าในวัดพระธาตุเชิงชุม
วัดธาตุเชิงชุม ชื่อถ้ำน้ำลอด
เพราะในเรื่องที่จะสร้างนั้น
ซึ่งมี
ชื่อถ้ำน้ำลอด
มันเกี่ยวพันกับ
พญา
นะคะ
ตำนานหนองหานหลวง
สุวรรณนาคราช นะคะ
อ๋อพญา
มีการบุ๊กตัว
เป็นผู้
สุวรรณนาคราชนะคะ
พระเอกตั้งแต่ยังน้อย
ดูแลถ้ำน้ำลอดนี้
ครับผม
ๆ เป็นเด็ก
ค่ะดูแลปกปักรักษารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์
เป็นเด็กวัย วัยเด็ก นะคะประมาณสักปสี่ปห้า
ที่วัดธาตุเชิงชุมแห่งนี้
ครับ
พระเอกนะ
ครับ
จนมาเติบโตในชุมชนวัดพระธาตุเรื่องราวของในบท
น้ำนี้เป็นน้ำมงคลเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
บทภาพยนตร์นั้น
น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะเอาไปใช้ในทุกๆอย่าง
นะคะท่านก็เตรียมการไว้แต่ปรากฏว่าอาจจะเป็นพิษเศรษฐกิจหรืออย่างไร
รักษาโรคเอาไว้ดื่มกินแล้วก็เอาไปทำพิธีมงคลทุกอย่าง
ก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายทำเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นใกล้แล้วล่ะอาจารย์
แล้ว
ใกล้
เก่ง
แล้วแล้วตัก
แล้ว ใกล้ความจริงเข้าทุกที
ตักขึ้นมานี่เอาไปไหนคะเนี่ย
จริง
ครับ
ตักขึ้นมาเห็นเอาขวดมานึกว่าน้องจะเอา
นะคะเพราะฉะนั้นผมผ้าครามก็คงจะได้รับการถ่ายทำ
โอ้แล้วครับขอได้ไหมคะ
ภาพยนตร์
ได้ค่ะมา
บอกเล่าเรื่องราวกันใน
อันนี้เป็นน้ำที่เป็นมงคลมากคือน้ำ
อนาคต นะ
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์
คะ
ค่ะ
และ
เพราะ
ตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้
ทุกคนก็รอคอยที่อยากจะพบกับ
ค่ะเป็นน้ำที่มงคล
แม่ครู
แม่ครูหรือปราชญ์แห่งพระครามนะ
มากนะคะ
ปราชญ์แห่ง
ครับ ซึ่งเราจะขออนุญาตให้ท่านได้ขึ้นบนเวทีแล้วก็ได้
อ่าท้องไว้
เล่าเรื่องสตอรี่ผ้าครามอันมีประวัติอันยาวนานของเราเหมือนที่ท่านอาจารย์บุษบงคุณแม่ติ๋มได้
อ๋อ นี่ก็ที่เขาให้มานะคะให้น้ำค่ะ
ค่ะ
แจ้งไปสักครู่นี้ผ้าครามอายุร้อยกว่าปี
ถ้าอยากได้ก็ให้ไปหาขวดมาใส่ได้นะคะ
ท่านแรกนะครับเราขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่พิระประเสริฐก้านตรงนะครับปราชญ์ผ้าคราม
โอ้ น่าใหญ่ที่เราใหญ่มาก
และครูช่างศิลปหัตถกรรมจากบ้านคำข่าอำเภอพนานิคมสกลนครขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแม่พิระประเสริฐก้านตรงเมื่อสักครู่นี้ในช่วงที่มีพิธีทางศาสนาพิธีเจริญพระพุทธมนต์
เป็นน้ำที่มงคลเอาไปใช้ในพิธีต่างๆได้นะคะ
คุณแม่พิระได้ มานั่งอยู่เบื้อง
ค่ะสาธุ
อธิษฐานจิต
หน้าพระคุณเจ้านะครับได้กรวดน้ำ
จะรักษาโรคได้จะประกอบ
ขอบคุณค่
ผมได้ขอ
พิธีมงคล
ะ
โอกาสได้แตะมือแตะมือ
ต่างๆได้นะคะ
ค่ะแล้ว
ถือว่า
ของคุณแม่พิระ
น้ำในถ้ำน้ำลอดนี้คือปู่สุวรรณนาคราชผู้ดูแลปกปักรักษา
ผมรู้สึกยังไงแม่ติ๋มรู้ไหมครับ
ความรู้สึก
รู้สึก
องค์พระธาตุเชิงชุมองค์หลวงพ่อองค์แสนพระ
โอ้ยแบบ มี ความสดชื่นไปทั้งตัวเลยที่ได้
พระพุทธบาททั้งสี่รอยในพระธาตุเชิงชุม
แม่ครูความเป็น
นะคะ
โอ้ค่ะ
ครูจะไม่มีวันหยุด
ครับใช่ครับใช่
แล้วแล้วนาง
จะไม่มี
ครับ
นางงามที่มา
วันหยุด
เจ้าของสโลแกน
ตากนี่ชื่ออะไรคะ
คะ
ค่ะ
ครูไม่มีวันหยุด
นางงามที่มา
ไม่มี
นะครับ
ตากนี่ชื่ออะไรคะ
วันหยุด ค่ะแม่พิระนี่นะคะดิฉันขอนำเรียน
ที่ที่สกลนครเรานะพ่อบ้าน
นางงามคนนี้นะคะชื่ออะไรคะ
สั้นๆนะคะว่า
นางงามคนนี้นะร้านกอกล้วยค่ะพอดีแต่งตัวมาเดินแบบ
แม่เป็นปราชญ์ แม่ปลูกความเก่ง
นะคะ
โอ้มาเดิน
ถ้าไปดูใน
ก็เลยอยากจะแนะนำ
แบบวันนี้ค่ะ
ยูทูบนะคะจะเห็นนักท่องเที่ยวผู้
เรื่องถ้ำน้ำลอดแล้วก็
ค่ะ
สื่อข่าวแต่ละช่องไปที่บ้านแม่พีระ
เมืองสกลนครแต่ก่อนชื่อเมืองหนองหานหลวงนะคะเป็น
มีทั้ง
อ๋อ
เมืองโบราณนะคะ
ตั้งแต่การก่อหม้อ
แล้วก็
เข็ด
องค์พระสุวรรณนาคราชเนี่ยค่ะเขาจะปกปักรักษาองค์พระธาตุเชิงชุมกับรอยพระพุทธบาทนะคะ
เป็นอย่างแม่ ก่อหม้อคาม
ค่ะ
พระพุทธบาททั้งสี่
ปลูก
นะคะที่พระธาตุเชิงชุมของเรานะคะ
ค่ะวัดนี้สร้างมานานหรือยังคะ
แล้วก็ คะ
วัดนี้สร้างมานานหรือยังคะ
โอ้วัดนี้นะคะตั้งแต่ตั้งแต่สองพันปี ก่อนนี้นะคะคือ
อ๋อสองพันปี
ตั้งตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จมาที่ภูกำพร้าที่ ธาตุพนมนะคะ
จะเห็นว่าแม่พีระ
ค่ะ
ก็เลยระลึกได้ว่า
ถนนผ้าคามนี้จะมีลักษณะพิเศษกว่าตลาดที่อื่นก็คือ
ก่อนที่จะปรินิพพานทุกพระองค์จะต้อง มาประทับรอยพระพุทธบาทไว้นะคะ
เรามีปลาแม่ครู
เพื่อที่
มาจำหน่ายแม่พีระนี่มาเอง
ก่อนกับ กุชินารายณ์
ทุกเสาร์
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบ่ได้มาเพื่อนสิขาย
แล้วพ่อบ้านพ่อเมืองของที่นี่คือพญาสุวรรณพิงคารกับ
เพื่อนมาขายแล้วมาให้ความรู้เพราะฉะนั้น
แม่นางนาราเจงเวง ค่ะ ผู้สร้างเมืองหนองหานหลวงเนี่ยค่ะผู้สร้างเมือง
จะมีทั้ง คามธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่อ่า
และมีเคมีบ้าง
ก็เลยสร้างอ่าพอ
แต่ทำไม
พอพุทธเจ้ามาประทับรอยเพื่อนก็เลยสร้าง
ท่านผู้ใหญ่บอกว่าทำไมถึงมีเคมีบ้างคือ
อ่าครอบรอยพระพุทธเจ้าไว้นะคะ แล้วก็
ถ้า
ค่ะ
อ่า
อันเด็กน้อยมีทุนหน่อยเพิ่นอยากใส่ผ้าคามคือหมู่
ดำดำรงสืบต่อพุทธศาสนา ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าบ่อน้ำที่นี่ลึกประมาณเท่าไหร่
เพิ่นว่าบ่ค่ะ ก็เลย เอามีขายให้แน่เพราะราคาต้นทุน
อันนี้นะไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ลง
ถูก
รู้แล้วครับ
ไปวัดนะคะแต่รู้แต่ว่า
แต่ว่าถ้า เราอยากได้คามธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคู่ถังเรานี่ตกลงไปในนี้เราต้องไปเก็บที่โน่น
ก็มี
ที่ไหนครับ
ที่ไหนคะ
ที่ที่หนองหานหลวงหลัง
ราคาค่อนข้างจะสูงเพราะ
ที่หนองหาน
วัดเราเนี่ยจะเป็น
ทำ
อ๋อ
อ่า
ยากนะคะ
ค่ะ
บารายนะคะบารายบารายเป็นบ่อน้ำโบราณ
และถ้าเราอยากรู้ว่า สินค้าที่เรา
ก็คือว่า
ค่ะ
ซื้อมานั้นเป็นคาม
ของเราลึกไม่มีใครรู้ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใครรู้ค่ะ
ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าลึก
เพราะว่าสมัยขอมเพิ่นจะมี
ถามแม่ครูได้เลยใน
เท่าไหร่
ค่ะ
ถนน
วิธีลักน้ำ
ร้านแม่พีระจะเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ
วิธีลักน้ำจากอ่าบารายเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะ
เต็นท์เดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยราชมงคล
ตัก อ่าใช้ในชุมชนและใช้ในการประกอบพิธีต่างๆ
นะคะก็จะมีเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
อืมนี่ก็คือ
เรื่องราวของถ้ำ
เขาเรียกว่า
ถ้ำถ้ำน้ำ
ถ้ำน้ำรอด
นาฬิกา
ลอด
เป็นเรื่องมหัศจรรย์
ค่ะถ้ำ
เครื่อง
มากนะครับ
น้ำรอด
นั้น
เป็นเรื่อง
ค่ะ
แตะลงไปในผืนผ้าคามก็จะติ๊
มหัศจรรย์แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะคะเป็นตำนานเป็น
ค่ะ
ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดเป็นตัวเลขเหมือนนาฬิกาที่
ตำนาน ที่สืบต่อกันมานะคะ
ค่ะ
จะตั้งว่าผ้าผืน
ค่ะ
ส่วนน้ำในบ่อนี้ครับจะเอาไปทำพิธีอะไรบ้างครับผม
นี้มีคามกี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ทุกอย่างนะคะ พิธีสำคัญสำคัญ
ทำได้
ของท่าน
เอาไปทำ
ทุกอย่าง
แท้แต่ทำไม
น้ำมนต์ ทำน้ำมนต์
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะมีตัวแปรอาจจะเป็น
เอาไปทำพิธีหล่อพระเอาไปทำพิธีสวดอะไรเนี่ยแล้วก็
อาจจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำยาซักแห้งอะไรสักอย่างแต่ก็ถือว่าเป็นคามธรรมชาตินะคะ
คนสกลนครเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตตั้งเอานะคะ
ค่ะ
และในมือของแม่พีระนี้ก็คือ
สวดพระพุทธคุณธรรมคุณ
เป็นผ้า
สมหวังทุกรายโชคดีทุ
ครามผืนที่
ค่ะ
กราย
เก่าแก่มากเมื่อสักครู่นี้ผมกระซิบถามคุณแม่พิระ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณแม่พิระแจ้งว่าผ้าผืนนี้อายุ
ขอบคุณค่ะสาวงามสาวสวยนางแบบของเรานะคะ วันนี้มาเดินแบบกับลุงพลป้าแตนนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ
ในนามร้านเจ้ากอกล้วยค่ะ
ค่ะ ร้านเป็นร้านผ้าคามใช่ไหมเจ้าของร้านผ้าคาม
พระยาสุวรรณนาคราชนะคะ
พญาพญาสุวรรณนาคราชนะคะ
เพิ่นจะปกปัก รักษารอยพระพุทธบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นองค์สีทอง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ความประทับใจนะคะที่
ครับความประทับใจขออนุญาตคุณแม่พิระนะครับได้ทำพิธีนะครับคารวะผ้าผืนนี้นะครับ
อ่าตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าลึกประมาณเท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบปีนะคะจากการที่ได้รับมงมังมาจาก
ลงไปก็ วันนี้ก็สร้าง
สามชั่วอายุคนมาถึงมือแม่พีระประเสริฐก้านตรง
ค่ะ
ครับ
โชว์ลายได้เลยแม่จ๋า
ตามตำนานด้วยที่มีมีศาสตร์ของโบราณของคนขอมที่สร้างบ้านแปลงเมืองเพิ่นจะ มีวิธีลักน้ำ ลักน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำจากบาลายไหลเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะ ที่จะได้ใช้ดื่มกินได้ใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาคู่ถังเราตกลงไปคู่ถังเราก็รอดต้องไปเก็บที่นู่น
ค่ะ
ไปรอที่นู่น
แม่ ก็ไปนั่งอยู่บนเรือ
เป็นศาลโบราณ
ศาลโบราณ
อันนี้ร้านผ้าคามเหรอคะ
ค่ะอยู่ร้านผ้าคามร้านเจ้ากอกล้วย
ร้านเจ้ากอกล้วย
ค่ะร้านเจ้ากอกล้วย
โอ้ร้านเจ้ากอกล้วย เป็นเชื้อเจ้าสกลนครเหรอคะนามสกุลอะไรนะพรมสาขาหน้าสกลนครหรือเปล่าคะ
สีครามนี้เขาจะโดดเด่นกว่าทุกสี
ขอบคุณค่ะ
ก็ดูผ้าผืนนี้ได้เก็บ
อ่านี่ก็ร้านเจ้ากอเก้านะคะ
แล้วก็เก็บเอาไว้
ร้านผ้าคามจังหวัดสกลนครวันนี้ มาเดินแบบกับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ได้ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์มาให้ชาววันกกอกค่ะพอดีชาววันอยากได้น้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นลายหมาก
อ่าไป
ค่ะค่ะเข็กงู
กินเพื่อเพื่อที่จะ ขอ พรจาก พญา
อะไร
นาคราช
ก็คงจะเป็นกาบคือ
คลิปนี้พอแค่นี้กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ
เหลี่ยมสามเหลี่ยม
กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณ
แม่บอก